รก็ มุ่งหวังให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็จะได้มีทิศทางในการดำเนินงาน ต่อไปเจ็ดนะคะ แล้วก็ ส่วนราชการต่างๆ ก็เข้าไปช่วยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เท่าที่ทราบเนี่ยก็มีผลสัมฤทธิ์อาจารย์เนี่ยค่ะจะได้รวบรวมข้อมูล แล้วก็เป็นข้อมูลที่ทุกท่านได้เก็บไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปข้อมูลนะคะ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคหรืออะไรต่างๆ หรือมีข้อคิดเห็นว่าอยากให้เราประเมิน
อันเนื่องมาจากพระดำริครับวาระที่สองเป็นเรื่องเพื่อทราบนะฮะก็อย่างที่ได้ ฝ่ายเลขาได้เกริ่นไปรองผู้ว่านะฮะที่ต้อนรับคณะ การประชุมชี้แจงในวันนี้นะครับส่วนในลำดับต่อไปผมจะขออนุญาตให้แต่ละหน่วยงานนะฮะแนะนำธานีนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆเพื่อพิจารณาเป็นเรื่องของแผนการประเมินเพื่อที่จะขอบคุณท่านประธานครับครับ จะขออนุญาตไม่ทราบว่าทางท่านรองผู้ว่ามี
เศรษฐกิจเรื่องของสังคม ตลอดรวมถึงคุณภาพชีวิตนะคะ ซึ่ง ปฏิเสธไม่ได้เลย
ราชภัฏต้องการความช่วยเหลือ หรือความอนุเคราะห์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นข้อที่หนึ่งคือเราเพื่อศึกษาสภาพข้อมูลทั่วไปของโครงการทางด้านด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเสร็จ ครับ คือว่าท่านโทษทีนะครับครับเอ่อต่อไป
เป็นโครงศึกษาที่สองโครงการชลประทานกระบี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดารุณี เม
งานที่รับผิดชอบนะฮะว่ามีกรอบมีแนวทางการพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับครับส่วนเรื่องของขอบเขตการประเมินผลในคราวนี้นะครับ